ชูรส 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 พี่ๆ มันเครื่องปรุงอ่ะ มันเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษอ่ะ ก็เว้าบ่เป็นแหม ว่าจังได๋บัดนี้ ชูรส same โคชูจัง Yes. Yes. MSG เจมิน I eat MSG very much in every time, every day. อูมามิ อูมามิ
อูมามิ
อายิโนโมโตะ เจมิน I จะ song for เจมินได้ไหม
พี่เรื่องต้องมีเหนื่อยค่ะ
เจมินห้ามเหนื่อย No, no.
ค่ะ
เจมิน no เหนื่อย B1 ยังไม่เหนื่อย เจมินห้ามเหนื่อย โอเค
โอเค
โอเคนะคะ นะคะ อยู่ต้องตอนละแค่แปรไป นางคนน้องผู้รวยนายใส่ใบตองอยู่
โอเค โอเคนะคะ นะคะ
โอเคค่ะ เออ จัดไปเจมิน อาย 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 ขอบคุณเจกามิน ขอบคุณเดจี สุขีอัตตนัง รักพี่จัง สลังเฮโย ถึงเจมินสิกับกินข้าวคำใหญ่คำโต ข่อยกะมักเจ้าคือเก่า สิพาข่อยตีลังกาแปดเก้าตลบ ข่อยกะมักเจ้าคือเก่า สิพากินข้าวตี 3 ตี 4 ข่อยกะมักเจ้าคือเก่า แต่ข่อยกะมักอ้ายเจ้าเจพาวเวอร์คือกันเด้อคุณพี่ ข่อยสิอยู่แบบนี้ เป็น FC ที่ดีแถม FC ประสาทแดกให้เจ้า คือกันเด้อคุณพี่ รักพี่จัง สลังเฮโย โอเค
เจพาวเวอร์ กามิน คุณชอบค่ะ คุณชอบค่ะ เก้า กามินกินข้าว every day, every time อร่อย อร่อย กิน because เพราะว่าเดจิ family สนับสนุน กามิน 사랑해요 เก้า ทุกคน ทุกวันค่ะ ขอบคุณมากๆ เลย เก้า
เจ้าเจมิน เจ้าอย่ามาเป็นบ้าคือข่อยเด้อ ให้ข่อยเป็นบ้าคนเดียว โอเค เจมิน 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 เจมินอย่าเป็นบ้าเหมือน B1 นะ เจมินอยู่สวยๆ ไป เดี๋ยว B1 จะเป็นบ้าให้เอง
พี่หนึ่งจะเป็นบ้าได้เองอะไร
เจมิน eat beautiful ไป B1 จะเป็นผีบ้าให้เอง โอเค
โอ
โอเคไหม
โอเค
โอเค เลิศ เลิศ เลิศเลอเปอร์เสือ
พี่หนึ่งทำไมถึงสดใส ละลองตลอดเวลาเลยคะเก้าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้คุณอารมณ์ดีอยู่ตลอด เก้ามันทางน่าประหลาดใจแล้วก็น่าตกใจในเวลาเดียวกันเลย เก้าคุณน่ารักแล้วก็แปลกดีนะคะ
น่ารักและก็แปลกดีช่วยด้วย จะไม่น่ารักและแปลกดีไง สีส้มมางามกับว่างามหลอดจะมาว่าข่อยแปลกข่อยบ่เล่นน้ำเจ้าแล้วข่อยหนีก่อนแล้วข่อยเครียดข่อยบ่เล่นน้ำเจ้าแล้วเดี๋ยว ฉันไม่สนใจเจมินแล้วนะฉันเครียดเธอมาหาว่าฉันแปลกฉันออกจะสวย พี่ ต้องแข่งอีกไหมหรือว่าพอแล้วพี่ เจมิน คือ เจมินต้องเก็บนวมอีกไหมคะ หรือว่าพอแล้ว บีหนึ่งไม่รู้นะ เว้ยเหนื่อย บีหนึ่งเจมินพี่ hello พี่บอกพี่บอกเจมินหน่อยว่าบีหนึ่งต้องแข่งเอาอีก เจมิน FC เจมินบอกว่าให้ PK again เจมินโอเคไหม
โอเคค่ะกามินโอเคค่ะ
ได้เลยค่ะ
โอเคโอเค
โอเค โอเค
ไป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 นะคะ
ไปเลยค่ะ คุณนาย บายบาย เจมิน I teach you you follow me.
โอเคค่ะ
เจมิน say เออ เอาสิ
เอาเอาสิ
เออ เอาสิ
เอาเอาสิ
Good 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 บ่ข่อยบอกให้เจ้าแค่เว้าแค่เออเอาสิสิมา good good นำข่อยอีหยังอุ้ยจะแม่นเจ้าก็ได้เนาะ
จริงใจจังใจหน่อยเนาะ
เออ นั่นแหละข่อยบอกให้เจ้าเว้าแค่เออเอาสิเจ้าก็เว้าเออเอาสิเจ้าบ่ต้องมา good good นำข่อยอุ้ยข่อยบ่เล่นนำเจ้าได้บัดนี้ข่อยเมื่อย เออข่อยสิหนีเกมนี้ข่อยสิหนีป้าเจ้าเด้อข่อยบ่เล่นนำเจ้าแล้วข่อยเมื่อย
เหนื่อย
เจมิน say FC ว่ากินข้าวกับหยัง
กามิน say FC กินข้าวกับหยัง
มื้อนี้กินข้าวกับหยัง
มื้อนี้กินข้าวกับหยัง
กินข้าวแซ่บบ่
กินข้าวแซ่บบ่
Yes, very good.
แล้วก็ อีหล่า B1 อีหล่า B1
อีหล่า B1
คือเป็นตาฮักแท้ล่ะ
คือเป็นตาฮักแท้ล่ะ
Yes, very good. เจมิน very good.
เจมิน very good.
ตัวให้ส้มเขาเพิ่นก็บ่ฮู้ ไว้ไว้ไว้ เฮ้ย เหนื่อย เจมิน เจมิน today เจมิน happy ไหม อ๋อ กามิน happy เดจี happy B1 happy
กามิน happy เดจี happy แต่ว่า B1 happy เดทุกวัน happy.
ใช่ B1 happy every day, every time, because B1 see you, see เจมิน live every day. โอ้ย จักกูสิเว้าจังใด ภาษาอังกฤษจังแม่นเว้ายาก บ่เว้า บ่เว้าดอกค่ะ ละบัดนี้ เว้าภาษาอีสานบ้านข่อย
ขอบคุณค่ะ เจเจ บีวัน
เหนื่อย
นี่ตัวเล็ก
บาย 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 เจมิน B1 จะสอนร้องหมอลำให้ B1 จะสอนเจมินร้องหมอลำให้ เอาไหม
เอาไหม
เจมิน follow B1 นะ
โอเคค่ะ
ได้เลย
ได้เลย
แฮม แฮม แนวเบิ่ง อย่าเพิ่ง แป๊บนึง เจมิน B1 ตั้งสติก่อนนะ แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงนะเจมิน ข่อยขออนุญาตหัวจักคราวก่อนเด้อ เจมินเป็นคนบ้านไหน เจมินเป็นคนบ้านไหน
เจมินเป็นคนบ้านไหน
Yes. เจมินเป็นคนบ้านไหน Same, where are you from?
เจมินเป็นคนบ้านไหน อะไรนะคะ 다시 다시 อีกที อีกที
เจมินเป็นคนบ้านไหน Same เจมิน where are you from? Birth location.
เป็นคนบ้านไหน
เออ โอ้ยเหนื่อย We be to
โอ้ยเหนื่อย
ก็บ่หยุดดอก เหนื่อยเนาะเจมินเนาะ มื้อแลงเจ้ากินข้าวกับหยังเจมิน ข่อยว่าสิไปกินข้าวกับต้มกบ เจ้าอยากนำข่อยบ่
อ่ะ
มื้อแลงว่าสิไปกินข้าวต้มกบหมกฮวก แบบแซ่บๆน่ะนะ
เอ๊ะอยู่ที่ไหนคะ เออ จะก็มาปีนึงค่ะ เหนื่อยทุกคนจ้า ว้าสองปีหนึ่งทำไมถึงสดใสละลอละงอลอง